ชนะทีมหนึ่งแต่ดันไปแพ้อีกทีมหนึ่งมี 3 แต้ม แต่ดันไปแพ้ทีมไม่มีแต้ม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Oppa Football อีกครั้งนะครับแหมไม่ได้เจอกันนานเลยครับต้องขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้กว่าจะหาเวลามาอัดพวกคอนเทนต์ประมาณนี้ได้ครับแหมช่วงนี้เอาเวลาไปไลฟ์ซะหมดนะโอ้เวลาแต่ละวันนี้อย่างน้อยๆก็ 6 ชั่วโมงนะที่หมดไปกับการพากย์สดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาติดตามการรายงานผลสดนะครับในทุกวันนะครับมีดีบ้างไม่ดีบ้างครับ ช่วงนี้จะพยายามมาเรียกว่าแม่พยายามอัดทุกแมตช์เลยแล้วกันนะครับ คนน้อยบ้างเยอะบ้างไม่เป็นไรนะครับ แต่วันนี้ครับขอหยิบเรื่องครับสุดที่ว่าจะมีดราม่าหรือเปล่าครับในกลุ่ม E นะครับ ซึ่งว่ากลุ่มนี้จะเป็นยังไงครับแม่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็กลุ่มนี้ครับประกอบไปด้วยครับจากด้านซ้ายครับสโลวาเกียครับแล้วก็ยูเครน เบลเยียม แล้วก็โรมาเนียครับลองดูจาก 4 ทีมนี้ครับทุกคนลองทายกันซิว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ แม่เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยดูบอลมานานนะครับคงเดาว่าเบลเยียมนะครับน่าจะสบายๆในกลุ่มนี้เข้ารอบได้สบายๆนะครับแต่แหมครับแค่ออกสตาร์ทนัดแรกครับนี่เดี๋ยว นี่ครับ แมตช์แรกครับกลายเป็นว่าครับเบลเยียมครับดันออกตัวครับด้วยการแพ้ทางด้านของสโลวาเกียครับไป 0-1 เฉยเลยครับ แหมเรียกว่าโหสะดุดตั้งแต่แมตช์แรกครับโดยทำประตูโดยทรานส์นะครับแล้วก็ตั้งแต่นาทีที่ 7 เลยครับแล้วก็ทั้งเกมนี้ครับโอ้เบลเยียมครับทวงประตูคืนไม่ได้ครับ เสีย 3 แต้มแรกให้ทางด้านสโลวาเกียไปนะครับ เรียกว่าแหมเกือบจะ แหมดูเป็นม้ามืดเหมือนกันนะสโลวาเกียปีนี้ครับแล้วก็ไปกันอีกคู่หนึ่งครับแมตช์แรกครับก็เป็นทางด้านของโรมาเนียครับออกนำยูเครนครับไปก่อนครับ1-0ในครึ่งเวลาแรกครับทำประตูโดยสแตนคิวนะครับแม่หลายคนนี่หรือแม้แต่ผมเองครับเราดูจากรายชื่อนี่เราน่าจะคุ้นชื่อของทางยูเครนมากกว่านะมีทั้งทางโดรบิกนะครับโอ้ยิงได้เยอะครับกับทางกิโรนาครับแล้วก็ทางด้านของมูดริกครับจากเชลซีนะครับแล้วก็โอ้โหอีกมีทางซินเชนโกจากอาร์เซนอลด้วยครับดูจากรายชื่อครับยูเครนน่าจะมาเหนือกว่าครับแต่กลายว่าโดโรมาเนียนำไปก่อน1ประตูครับแล้วก็ในครึ่งหลังครับ ทางด้านยูเครนครับก็หลายคนก็คงเดาว่าพยายามรีบหาประตูตีเสมอครับแต่กลับกลายเป็นว่าครับโอ้โหยูเครนครับโดโรมาเนียเล่นรัวๆเลยครับ กลายเป็นว่าแพ้ไป 3-0 นะโดยครึ่งหลังโดนมาลินและก็ดากัสครับยิงไปครับนาทีที่ 53 และ 57 ครับโอ้โหเรียกว่ายิงกันรัวๆเลยครับแม่กลายเป็นว่า 3 แต้มครับตกเป็นของโรมาเนียครับยูเครนไม่มีแต้มนะครับ เรียกว่าสถานการณ์นี่ดูว่ายูเครนก็ดูจะฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับแล้วว่าในนัดถัดไปก็จะเจอทางด้านของสโลวาเกียที่เพิ่งชนะเบลเยียมมาด้วยนะครับอ่ะมาดูกันนัดถัดไปดีกว่าครับแล้วก็นี่ครับวันนี้เลยครับที่ผมอัดคลิปนี้ครับยูเครนเจอทางด้านของสโลวาเกียครับใครดูว่าแหมกลายเป็นว่านี่ครับครึ่งแรกครับสโลวาเกียครับก็ออกนำตามคาดครับ1-0ครับจากชาญคนเดิมครับ2นัด2ประตูเข้าไปแล้วครับแม่คนนี้ครับ ตัวความหวังของทางด้านสโลวาเกียจริงนะครับแม่หลายคนก็คง พูดไปคำเดียวครับว่าแกไม่รอดแน่ครับชาวยูเครนครับแม่ด้วยฟอร์มการเล่นต่างๆครับ มันก็ไม่น่าจะกลับมาได้ครับสำหรับยูเครนนะแต่ก็ใจผมเองผมก็ยังเชียร์ต่อนะว่าอยากให้ยูเครนกลับมาได้ครับและกลายว่าครับครึ่งหลังครับสถานการณ์พลิกเฉยเลยครับกลายเป็นว่าครับยูเครนครับกลับมานำครับลูกแรกนาทีที่54ครับ จากทางด้านชาปาเลนโก้นะครับแต่ลูกนี้ครับมีเขาเรียกว่า ส่งมาจากด้านข้างครับจ่ายตัดแล้วก็สปาเลนโก้นี่ tap in เข้าไปได้ครับตีเสมอได้นาที54ครับแล้วก็นาทีที่80ครับ super sub อย่างยาเรมชุกครับโอ้จับบอลอย่างสวยครับและก็แตะบอลเบาๆผ่านทางหน้าดูบาฟก้าครับแซงนำสโลวาเกียเฉยเลยครับและคว้า3แต้มไปได้ครับทำให้ ครับแทนที่สโลวาเกียจะมี6แต้มเต็มครับกลายว่าเสีย3แต้มให้ยูเครนไปครับและหลังจากจบนัดนี้ครับกลายเป็นว่าครับตารางคะแนนของกลุ่มนี้ครับกลายเป็นทางด้านโรมาเนียยูเครนและสโลวาเกียมี3แต้มเท่ากันเฉยเลยครับแต่ทางด้านโรมาเนียยังแข่งไปแค่แมตช์เดียวนะครับและเบลเยียมครับยังมีเรียกว่ายังไม่มีแต้มเลยนะครับ เรียกว่าก็ต้องมารอลุ้นกันวันนี้นะครับซึ่งทางด้านของ ยูเครนขออภัยครับทางด้านของเบลเยียมนะครับก็จะเจอกับทางด้านของโรมาเนียนะครับซึ่งถ้ากลายเป็นว่าวันนี้ครับ เบลเยียมครับมาชนะโรมาเนียได้ครับเบลเยียมก็จะมี3แต้มเหมือนกันครับกลายเป็นว่ากลุ่มนี้ครับจะกลายเป็นงูกินหางเอานะครับแต่โอ้โหแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะดีไม่ดีนี่ถ้าโรมาเนียชนะเบลเยียมได้นี่โอ้โหเบลเยียมครับอาจจะกลับบ้านได้เลยนะเรียกว่าผมว่าถ้าทีมที่ชนะแพ้2นัดรวดนี่ก็ โหเรียกว่าเตรียมครับจองตั๋วกลับบ้านกันได้เลยครับก็มาลุ้นกันนะครับในวันนี้นะครับเวลาคู่นี้น่าจะ 2:00 นนะครับถ้าผมจำเวลาไม่ผิดนะเบลเยียมเจอกับทางด้านของโรมาเนียครับเดี๋ยวก็แล้วก็ฝากมาชมไลฟ์สดกันด้วยครับคู่นี้ก็ไลฟ์ให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับมาลุ้นกันครับจะงูกินหางหรือเปล่านะครับสำหรับกลุ่ม E ของศึกยูโร 2024 นะครับผมแล้วก็แหมใน หลายๆวันที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกคนที่มาชมไลฟ์สดกันครับแหมตอนนี้ก็โอ้โหคนติดตามถึง500 sub แล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับ ไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ครับเป้าหมายต่อไปครับอยากให้ถึง 1,000 sub ครับในการจบทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับแหมอยากได้ช่วงนี้ครับพอ แหมอยากให้มีการ subscribe ก็แหมต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยครับแหมช่วงนี้ครับไลฟ์ทุกวันครับก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันดูเยอะๆนะครับผมแล้วก็หรือฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับโอ้ช่วงนี้เรียกว่าบอกตามตรงครับไม่ได้โดบหรือไม่ได้อัดเม็ดส้มมาไลฟ์นะครับโอ้นี่แทบจะอดหลับอดนอนครับเตรียมตัวหลายๆอย่างครับอาจจะหลายวันอาจเตรียมตัวไม่ค่อยทันนะครับแต่ก็เตรียมร่างกายเต็มที่ครับเพื่อมาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วก็ฝากช่อง TikTok ไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็นะครับมาเรื่อยๆครับคอนเทนต์แซวฟุตบอลของเราครับบน TikTok นะครับแล้วก็ น่าจะมีเท่านี้นะครับผมมาแล้วเดี๋ยววันนี้ครับ 2 ทุ่มก็มาเจอกันนะครับในคู่แรกจะเป็นคู่ไหนวะ นะครับ ในวันนี้นะครับคู่แรกครับ 2 ทุ่มจะเป็นทางด้านไม่ได้เตรียมโปรแกรมมาด้วยครับ 2 ทุ่มครับจอร์เจียเจอเช็กนะครับและ 5 ทุ่มตุรกีเจอโปรตุเกสครับแล้วก็ตามนัดครับตี 2ครับเบลเยียมเจอโรมาเนียนะครับที่นี่เวลาเดิมนะครับผมนะ แล้วก็ ช่วงยูโรนี้ก็ค่อนข้างดึกนะแต่พรุ่งนี้วันหยุดนี่ว่านะครับก็แม่แต่ก็ ไม่อยากให้โหมกันนะครับเอาเวลาแบบไปเที่ยวตอนกลางวันแล้วครับกลางคืนก็มาดูบอลกันต่อดีกว่านะครับผมนะหรือแม่นี่เลยครับมาที่ช่อง Oppa Football นะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตาม Oppa Football ไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ